สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะขอเชิญเด็กหญิงง่ามสีเข้ามาเป็นผู้เรียนร่วมกับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กหญิงง่ามสี สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไรคะ อ๋อ วันนี้ครูจะสอนเรื่องการบวกลบจำนวนเต็มค่ะ ทำไมครูอยู่ๆถึงสอนเรื่องนี้ล่ะคะ ก็เพราะว่าเวลาครูสอนเรื่องการบวกลบพหุนามเนี่ยนักเรียนจะบวกลบเลขกันผิดตลอดเลยนะคะ ครูก็เลยต้องมาสอนเรื่องนี้ค่ะ แล้วเรื่องนี้เป็นยังไงคะครูครูจะสรุปให้ดูนะเป็นข้อๆเลยนะคะ ไปกันเลยจ้าเอาแบบที่หนึ่งค่ะแบบที่หนึ่งแบบนี้นะคะเป็นแบบที่ตัวเลขน้อยลบกับตัวเลขมากเห็นไหมคะสี่ลบแปด สี่มันน้อยกว่าแปดใช่ไหมง่ามสีใช่ค่ะครูถ้าสี่น้อยกว่าแปดถ้าเราลบมันก็ต้องติดลบใช่ไหมคะครูใช่ค่ะสี่ลบแปดนักเรียนเอาอย่างนี้เลยเอาแปดไปลบสี่เลยนะคะแปดลบสี่ได้เท่าไหร่คะได้สี่ค่ะ แต่ว่าสี่มันน้อยกว่าแปดมันเลยตอบว่าลบสี่ใช่ไหมคะครูใช่ค่ะเห็นไหมคะมันไม่ได้ยากเลยนะคะเอาเดี๋ยวเราลองตอบมานะห้าลบเก้าล่ะคะ ห้าลบเก้าก็เอาเก้าไปลบห้าได้สี่แต่ห้าติดเป็นน้อยกว่าเก้าก็ติดลบสี่ค่ะครูใช่ค่ะเอาแล้วถ้าสองลบเจ็ดล่ะคะ ก็เจ็ดลบสองค่ะสองเจ็ดลบสองก็ได้ห้า สองน้อยกว่าเจ็ดก็ติดลบห้าค่ะโอเคง่ามสีหนูเก่งมากเลยเอาถ้าสามลบสิบล่ะคะ พวกเพื่อนๆช่วยตอบด้วยนะคะ สามลบสิบก็ได้ลบเจ็ดค่ะ แล้วสิบสองลบยี่สิบล่ะคะสิบสองลบยี่สิบ ยี่สิบลบสิบสองก็ได้แปดค่ะครูก็เลยติดลบแปดค่ะใช่แล้วค่ะ อ้าวแล้วถ้าสามลบหกล่ะคะสามลบหกก็เอาหกลบสามเป็นสามค่ะติดสามน้อยกว่าหกก็ติดลบสามค่ะเอาสี่ลบเจ็ดล่ะคะ สี่ลบเจ็ดก็ได้สามเหมือนกันค่ะแต่สี่น้อยกว่าก็ติดลบสามค่ะ อืมเก่งมากเลยอ้าวแล้วถ้าสิบลบยี่สิบหนูตอบเลยนะคะครูสิบลบยี่สิบก็เป็นลบสิบค่ะแล้วสิบห้าลบสามสิบ สิบห้าลบสามสิบก็เป็น เป็นลบสิบห้าค่ะครูอ่าใช่แล้วค่ะนี่คือแบบที่หนึ่งนะคะตัวเลขน้อยไปลบตัวเลขมาก นะคะมันจะต้องติดลบเสมอ โดยที่เอาตัวเลขมากมาลบตัวเลขน้อยแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบเข้าไปนะคะโอเคนะคะง่ามสีเข้าใจนะคะเข้าใจค่ะครูแล้วแบบที่สองล่ะคะ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองกันเรนที่สองเนี่ย เราบอกว่า ลบเหมือนกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมายลบนะคะครูลองเขียนลบเหมือนกันเอามาบวกกัน อ่าเอามาบวกกัน แล้วใส่เครื่องหมายลบนะคะ ใส่ เครื่องหมายลบ อ่า อ่า ลบเหมือนกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมายลบ ไหนง่ามสีลองท่องสิ ลบเหมือนกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมายลบ เอาลบบวกกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมายลบ ได้ยังคะครู เออ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว อ้าว เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ลบสองบวกลบห้าติดลบเหมือนกันเห็นไหมคะ ติดลบเหมือนกัน หน้าตัวเลขนี่เป็นลบเหมือนกันเห็นไหมคะ ลบเหมือนกันก็เอามาบวกกันเลยค่ะ อ้าว สองบวกห้าเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ด ลบเหมือนกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมายลบ เราก็ตอบว่าลบอะไรคะ ลบเจ็ดค่ะ อ่า แล้วถ้าลบสามบวกลบสี่ล่ะ ลบสามบวกลบสี่ก็ลบเจ็ดเหมือนกันค่ะ ครูยกตัวอย่างคำตอบคล้ายๆกันเลยค่ะครู อืม ครูก็นึกไม่ค่อยออกนะคะ ครูก็ใส่ใส่ตัวเลขไปงั้นแหละ อ่ะ และถ้าลบหนึ่งบวกลบเจ็ดล่ะ ก็เอาลบหนึ่งมาบวกกับลบเจ็ดค่ะ ก็ได้ลบแปด และลบเก้าบวกลบแปดล่ะคะ ลบเก้าบวกลบแปด ลบเก้าบวกลบแปด ก็เป็น เอ่อ หนูนับนิ้วได้ไหมคะ อืม แล้วแต่หนูล่ะค่ะ ก็เป็นลบสิบเจ็ดค่ะครู ใช่แล้วค่ะ นี่เราจำไว้เลยนะคะว่าลบเหมือนกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมาย ลบค่ะ โอเค แล้วเวลาเขาเขียนแบบนี้นะ ง่ามสีดูดีๆนะ ถ้าเป็นอย่างนี้บางครั้งเขาไม่ได้มีวงเล็บนะคะ เขาเขียนว่าลบสี่ลบหกอย่างนี้ ก็เหมือนกันนะคะ นี่ลบเหมือนกันเห็นไหม ลบเหมือนกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมายลบเหมือนกัน นี่อยู่ในรูปแบบเดียวกันนะคะ ไม่ต้องมีวงเล็บก็ได้นะ ลบสี่ลบหกก็เป็นลบอะไรคะ ลบสิบค่ะ และลบสามลบเจ็ดล่ะคะ อ่า ลบเจ็ดลบสามล่ะคะ ลบเจ็ดลบสามก็เป็นลบสิบเหมือนกันค่ะ อ่า และลบสองลบห้าล่ะ ลบสองลบห้าก็ลบเจ็ดค่ะ อ่า เมื่อกี้ครูพูดอะไรผิดหรือเปล่า ไม่มีนะ อ้าว นี่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นักเรียนดูนะคะ คือมันเป็นลบนะคะ ตรงนี้เป็นลบ นี่ก็เป็นลบเห็นไหม แต่เขามาใส่วงเล็บตัวหน้า เห็นไหมคะ แต่ตัวหลังไม่มีวงเล็บ เห็นไหมคะ ตัวหลังไม่ได้มีวงเล็บ อันนี้ก็เหมือนกัน แค่นักเรียนสังเกตดู ลบข้างหน้าตัวเลขแค่นั้น ก็เอามาบวกกัน ลบเหมือนกัน เอามาบวกกันใส่เครื่องหมาย ลบก็ตอบลบอะไรคะ ลบห้าค่ะครู อ้าว แล้วลบสี่เห็นไหมคะ ใส่วงเล็บเข้าไปตัวหน้า แต่ตัวหลังไม่มีวงเล็บนะคะ ลบสี่ลบเก้าเป็นลบเท่าไหร่คะ ลบสิบสามค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ้าว แล้วอันนี้ดูวงเล็บมีตัวข้างหลังนะคะ แต่ตัวข้างหน้าไม่มี แต่เป็นลบข้างหน้านี่ ตัวเลขเห็นไหมคะ เป็นลบเหมือนกัน ลบเหมือนกัน เอามาบวกกันใส่เครื่องหมาย ลบค่ะ ตอบลบเก้าค่ะครู ใช่แล้วค่ะ นี่คือแบบที่สองนะคะ งามสีพอจะเข้าใจหรือยังเรื่องนี้ พอจะเข้าใจแล้วค่ะ แล้วมีแบบไหนอีกคะครู อ่า เดี๋ยวเรามาดูแบบที่สามนะคะ อ้าวแบบที่สาม แบบที่สามนักเรียนดูอ่าอันนี้เครื่องหมายต่างกันนะคะ เครื่องหมายต่างกัน เครื่องหมายต่างกัน เอามาลบกัน เอามาลบกันนะคะ เอามาลบกัน เอาอย่างเช่นตัวนี้ อันนี้ลบสองบวกห้าเห็นไหมคะ ลบสอง บวกห้า อันนี้เป็นลบ ส่วนอันนี้เป็นบวกเห็นไหมคะ เครื่องหมายต่างกันให้เอามาลบกัน แล้วนักเรียนดูอ่ะ ห้าลบสองได้เท่าไหร่คะ ห้าลบสองได้สามค่ะ ใช่แล้วค่ะห้าลบสองได้สาม และจะออกมาเป็นบวกเป็นลบนักเรียนดูตรงไหน อืม แล้วดูตรงไหนล่ะคะ ก็ดูที่ตัวมากค่ะ ถ้าตัวมากเนี่ยเป็นบวก ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นบวกนะคะ แต่เครื่องหมายบวกเราไม่ใส่นะคะ อ่า แล้วนักเรียนดูอ่าลบสามบวกเจ็ด ลบสามบวกเจ็ด เครื่องหมายต่างกันไหมคะ ต่างกันค่ะ แล้วงั้นมาทำอะไร เอามาลบกันค่ะ เจ็ดลบสามก็ได้สี่ค่ะ ตัวมากเป็นบวกออกมาเป็นบวก เออ ใช่แล้วค่ะ อ่า แล้วลบสี่ลบบวกเก้าล่ะคะ ลบสี่บวกเก้าก็เอาเก้าลบสี่ค่ะ เก้าลบสี่ก็ได้ห้าค่ะ ตัวมากเป็นบวกออกมาเป็นบวกค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วลบสิบบวกสิบห้าล่ะคะ ลบสิบบวกสิบห้าก็ได้ห้าค่ะ เพราะสิบ สิบห้ามันมากกว่าสิบค่ะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนก็เอาสิบห้าลบสิบเลยก็ได้ค่ะ ก็ได้ห้านะคะ อ้าว แล้วลองมาดูครูให้ตัวอย่างที่เป็นแบบแตกต่างกันนะคะ อ้าว ลบเก้าบวกห้าล่ะ นี่เครื่องหมายต่างกันไหม ต่างกันค่ะ ตัวหน้าเป็นลบ ส่วนตัวหลังเป็นบวก อ่า ถ้าต่างกันก็มาลบกันนะคะ เก้าลบห้าได้เท่าไหร่คะ เก้าลบห้าได้สี่ค่ะ อ้าว ตัวมากเป็นไรเอ่ย ตัวมากเป็นไรคะ ตัวมากเป็นลบออกมาเป็นลบค่ะ โอเคค่ะ อ้าว ทีนี้ อ้าว แปด ลบแปดบวกสี่ล่ะคะ ลบแปดบวกสี่ ลบแปดบวกสี่ ก็แปดลบสี่ก็ได้สี่ค่ะ แต่แปดเป็นลบออกมาเป็นลบค่ะครู ใช่แล้วค่ะ อ้าว แล้วลบเจ็ดบวกสามล่ะคะ เจ็ด ลบเจ็ดบวกสาม เครื่องหมายต่างกัน เอามาลบกัน เจ็ดลบสามได้สี่ค่ะ ตัวมากเป็นลบก็ออกมาเป็นลบค่ะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือการเอาตัวที่มีเครื่องหมายต่างกันนะคะ นักเรียนต้องท่องให้จำว่า เครื่องหมายต่างกัน เอามาลบกัน ตัวมากเป็นบวกออกมาเป็นบวก ตัวมากเป็นลบออกมาเป็นลบนะคะ นักเรียนจะท่องแบบไหนก็ได้นะ เอาเล็บโย่ไปเลยก็ได้ ลบเหมือนกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมายลบเอาเครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันตัวมากเป็นบวกออกมาเป็นบวกตัวมากเป็นลบออกมาเป็นลบนะคะ โอเค งามสีพอจะเข้าใจแล้วยังคะ เข้าใจแล้วค่ะครูแล้วมีแบบไหนอีกคะ มีอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูมาดูให้เป็นแบบที่สี่อ่ะ แบบที่สี่ อันนี้นักเรียนจะผิดกันเยอะนะคะ ฉะนั้นอันนี้เนี่ยครูจะเน้นนิดนึงอ่ะ ถ้าครูบอกว่าอ่าลบลบอย่างนี้นะคะ มีเครื่องหมายมาชนกัน ลบกับลบชนกันแบบนี้ ลบชนลบแบบนี้นะคะ มันจะกลายเป็นบวก นะคะ ฉะนั้นตรงนี้ตอบเป็นบวกสาม ลบลบเป็นบวก ตรงนี้ก็เป็นบวกห้านะคะ ลบลบ a ก็เป็นบวก a นะคะ ลบลบ xy ก็เป็นบวก xy นะคะ อ่ะอันนี้ครูจะเข้ามาสู่ตัวเลขแล้ว อ่าลบสองลบลบห้า นะคะ เดี๋ยวอันนี้ครูสอนก่อนนะคะ ง่ามสีอ่าลบสองลบลบห้าก็คือลบสอง ลบลบเป็นอะไรคะ ลบลบก็เป็นบวกใช่ไหมก็เป็นบวกห้าใช่ไหมอ้าวง่ามสีตอบครูซิลบสองบวกห้าได้เท่าไหร่ ลบสองบวกห้าเครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันห้าลบสองก็ได้สามค่ะห้ามากกว่าก็เป็นบวกค่ะครูใช่แล้วค่ะอ่าแล้วตัวนี้ล่ะคะลบสี่ลบลบหกลบสี่ลบลบหกก็คือลบสี่ ลบลบเป็นบวกก็เป็นบวกหกค่ะลบสี่บวกหกก็เอาหกลบสี่ก็ได้เป็นสองค่ะ โอเคค่ะอ่าและลบเจ็ดลบลบสิบอ่าลบลบตรงนี้เป็นอะไรคะเป็น เป็นบวกใช่ไหม ก็เป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็นลบเจ็ด บวกสิบค่ะก็เอาสิบลบเจ็ดเลยค่ะครูสิบลบเจ็ดก็ได้เป็นลบสามค่ะโอเคนี่แหละค่ะคือแบบสี่แบบที่เราจะต้องรู้นะคะ อ้าวยังไม่จบอีกนะคะอ้าว เอาลองดูอีกนิดนึงลบสิบลบลบสี่ก็เป็นอะไรคะ ลบสิบลบลบสี่ก็คือลบสิบ บวกสี่ค่ะ ลบสิบบวกสี่ก็เท่ากับ อ่าสิบลบสี่ก็เป็น หกค่ะลบ สิบตัวมากเป็นลบก็ตอบลบหกค่ะใช่แล้วค่ะอ่าลบสิบห้าลบลบห้าล่ะคะ ลบสิบห้าลบลบห้าก็คือลบสิบห้า บวกห้า ลบลบเป็นบวกนะคะลบลบเป็นบวกนะคะ อ่าลบสิบห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็เอาสิบห้าลบห้าก็ได้สิบค่ะครูตัวมากเป็นลบออกมาเป็นลบค่ะใช่แล้วค่ะเอาลบยี่สิบลบลบสองค่ะ ก็เป็นลบยี่สิบ บวกสองก็เอายี่สิบลบสองก็เป็น สิบแปดค่ะตัวมากเป็นลบออกมาเป็นลบค่ะ ใช่แล้วค่ะพอเข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนพอเข้าใจนะคะ เดี๋ยวครูจะมาลงที่เป็นแบบ อ่าแต่ละอย่างอ้าวเดี๋ยวง่ามสีตอบนะคะ อ่าครูถามว่าห้าบวกสองได้เท่าไหร่ห้าบวกสองง่ายค่ะครูตอบเจ็ดค่ะ อ่าและลบสองบวกลบห้าล่ะอ่าลบห้าบวกลบสองอ่ะ ลบห้าบวกลบสองนี่ก็เป็นลบนี้ก็เป็นลบลบเหมือนกันเอามาบวกกันก็ตอบลบเจ็ดค่ะครูใช่แล้วค่ะ อ้าวแล้วถ้าห้าบวกลบสองล่ะคะ เครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันก็เอาห้าลบสองค่ะห้าลบสองได้สามค่ะครูเพราะตัวมากเป็นบวกออกมาเป็นบวก อ้าวและลบห้าบวกสองล่ะ อันนี้ก็เหมือนกันลบเครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันห้าลบสองก็ได้สามตัวมากเป็นลบออกมาเป็นลบค่ะครูโอเคแสดงว่าง่ามสีเข้าใจนะคะคนอื่นจะเข้าใจเหมือนง่ามสีหรือเปล่าคะเอาลองดูอีกข้อนึงนะเอาสามบวกสี่ได้เท่าไหร่สามบวกสี่ได้เจ็ดค่ะอ่าและลบสามบวกลบสี่ล่ะลบเหมือนกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมายลบก็ตอบลบเจ็ดค่ะครูอ้าวแล้วสามบวกลบสี่ล่ะเครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันสี่ลบสามก็ได้หนึ่งเครื่องหมายตัวมากเป็นลบออกมาเป็นลบก็ตอบลบหนึ่งค่ะครูอ้าวแล้วข้อที่สี่ล่ะคะลบสามบวกสี่ ลบสามบวกสี่ก็เหมือนกันเลยค่ะเครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันสี่ลบสามก็ตอบหนึ่งค่ะครู โอเคแสดงว่าเข้าใจนะคะ ลองดูอีกอันไหมอ่าลองดูนี่ตัวอย่างสี่ลบสองนะคะปกติเนี่ยสี่ลบสองถ้าเราเขียนว่าสี่บวกลบสองแบบนี้ก็ได้นะคะสองลบสี่ สองลบสี่เห็นไหมคะเราเขียนว่าสองบวกลบสี่แบบนี้ก็ได้นะคะมีความหมายเหมือนกัน อ่าลบสามลบเจ็ดเห็นไหมคะที่ครูบอกว่าวงเล็บ อาจจะอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลบเจ็ดลบสามก็เท่ากับลบเจ็ดบวกลบสามแบบนี้ก็คือ เป็นเหมือนกันนะคะแค่เขียนต่างวิธีกันเท่านั้นเองลบห้าลบลบเก้าเห็นไหมคะลบชนลบตรงนี้เป็นอะไรนะคะเป็นบวกนะคะก็เป็นลบห้าบวกเก้าเห็นไหมคะอ้าวยี่สิบสามลบลบสามลบชนนี้ก็เป็นบวกนะคะลบชนลบก็เป็นบวกฉะนั้นก็เป็นยี่สิบสามบวกสามนะคะ อ่านี่ลักษณะอย่างนี้นะคะอ้าวเดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้ยังไม่ตอบเลยเออเออลืมถามนะคะสี่บวกลบสองได้เท่าไหร่สี่บวกลบสอง สี่บวกลบสองก็ได้เท่าไหร่คะอ่าได้สองนะคะแล้วสองบวกลบสี่อ่ะ อ่าก็คือสองลบสี่นั่นเองใช่ไหมสองบวกลบสี่ก็คือสองลบสี่ สองลบสี่ได้เท่าไหร่ ลบสองค่ะครูใช่แล้วอ่าลบเจ็ดลบสามล่ะคะก็คือลบเจ็ดบวกลบสามนะคะก็คือลบอะไรคะลบสิบค่ะอ่าอันนี้ ห้าลบลบเก้าก็คือลบห้าบวกเก้าก็เท่าไหร่คะ ก็เก้าลบห้าค่ะก็ได้สี่ค่ะโอเคค่ะอ่ายี่สิบสามบวกสามก็ได้เป็นยี่สิบหกนะคะโอเคอ้าวเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะ อ้าวสรุปว่าการบวกลบจำนวนเต็ม ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันให้เอามาทำไงกันบวกกันนะคะบวกกันอืมแต่ถ้าลบเหมือนกันเป็นไงนะง่ามสี ลบเหมือนกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมายลบอ่าแล้วถ้าเครื่องหมายต่างกันให้เอามาลบกันนะคะข้อที่สองนะคะถ้าเครื่องหมายต่างกันนำมาลบกัน ผลลัพธ์ก็มีเครื่องหมายตามจำนวนที่มีค่ามากกว่านะคะหรือสรุปง่ายๆว่ายังไงง่ามสี เครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันตัวมากเป็นบวกออกมาเป็นบวกตัวมากเป็นลบออกมาเป็นลบค่ะใช่แล้วค่ะถ้าอย่างนี้นะคะ ถ้านักเรียนแม่นเรื่องนี้แล้วนักเรียนก็สามารถที่จะไปทำการบวกลบพหุนามได้นะคะฉะนั้นวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ